สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ ที่เข้ามารับชม เปิดภาพมาก็เห็นบ่าวดาวตำหยังพี่น้องเอ้ย ตำแจ่วบักพริกเป็นบ่าวลุงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเนาะ ตำ รับตาเด้อพี่น้อง มันสิกระเด็น <laughs> กำลังตำโปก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 บักพริกเป็นเนาะ คือเฮาสิมาก้อยแจ่วพี่น้อง อุ้ย เลขมันสิออกอันนี้บ่จักดาว
เอ้า ก็ถามมันบ่เห็น
เลขสิออกตัวนี้บ่ลูก อือหือ แมงกะเบื่อมาจับเถียงนาน้อยพี่น้อง
มันบ่ไป มัน
โอ้
มื้อ
เลขกะเบื่อก็ 99 19 59 99 พี่น้องเอ้ย บ่แม่นบอกเลข เลขออกไปแล้วเนาะ <laughs> งวด 16 พี่น้อง จะออกเลข 055 มีศูนย์ยังบ่ดา
จะเผลอ
กำลังสิมาก้อยแจ่ว โอ้ น้ำปลาเบิดไปจากนี่
เบิดก็บ่ใส่
กำลังสิก้อยแจ่วพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ ข้าวแลงนำกันแซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย ก้อยแจ่วปลาแดกนะจ๊ะ นั่นแหละ ไผก็ว่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถืกเลขกันเป็นแถวบ่พี่น้อง
ออกเลขแตงโม
ได้ยินข่าวว่าทุกคนถืกเลขหลายอยู่เนาะ มันมานิ่งเฮงพี่น้อง
ออกเลขแตงโมละลาดัง
ส่วนเฮาน่ะบอกพี่น้องเอ้ย
ไม่เคยคิดอยากจะซื้อเลยนะ
บ่ได้ถืกหยังดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อเลขเนาะ แล้วก็บ่ได้คิดว่าสิซื้ออีกนะ เลขวันเกิดตัวเองก็ยังบ่ได้ซื้อ จักออกบ่ออกก็ยังบ่ฮู้ กินแจ่ว ก้อยแจ่ว กินกับนึ่งเห็ด เด็กๆ เบิ่งโทรทัศน์อยู่ทางในพี่น้องเอ้ย
พอละ เรียบร้อย
ชิมมันก่อน แจะๆ มันก่อน
ไปแล้ว บ่ต้องชิม
พี่น้อง แจ่วกินกับเห็ดนะจ๊ะ กะอีแม่บอกให้เอาอีหยัง ซอยกระเทียมใส่แล้วว่ะ อันนี้คือนึ่งเห็ดเฮาพี่น้อง เห็นเห็ดนางฟ้า เฮาไปเอามาตอนแลง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ใส่เกลือแล้วก็ใส่ใบผักติ้วเพื่อความส้มพี่น้อง เห็ดนางฟ้าจ้า หลายคนก็เอามาก้อยกินกะแซ่บได้พี่น้องเอ้ย เป็นล็อตหน้าจั่งสิเอามาก้อยกินบัดนี้ มื้อนั้นบ่าวดาวก้อยให้กินแล้ว อื้อหือ แซ่บจนติดใจเลยพี่น้อง แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่ง ถ้าแม่บอกว่า พอนึ่งสุกแล้วแหละ ให้ซอยกระเทียมลง แล้วก็คนๆๆๆ น่ะนะ แล้วก็เขาบอกว่าเอาไปคั้นส้มบ่ดาว
ก็คนๆ ใส่ข้าวนึ่ง คั้นส้มค้างคืนละประมาณคืนสองคืนก็เอามากิน
โอ้ แนวนั้นเนาะ ห่ออยู่บ่ ห่อใส่ใบตองอยู่บ่
ห่อแล้วแบบส้มหั้นนะ
พอดีกินเลย หอมๆ เลย กำลังร้อนๆ พี่น้องเห็นบ่ อายตวดๆ อยู่ บัดนี้สิมาซอยกระเทียมใส่ ซอยกระเทียมใส่เห็ด ใส่น้อมีดนะ ตำบ่ คือบ่ซอย ซอยเป็นเปียงหรือว่าตำบ่ เฮ็ดอะไร ซอยกระเทียมใส่ในเห็ดพี่น้อง เพื่อความหอมของกระเทียมเนาะ
มันคล้ายๆ คั้นส้มนะ คันทอด
แม่น คล้ายๆ คั้นส้มเลย แล้วก็กลิ่นมันน่ะนะพี่น้อง สุดๆ ข้าวแลงนึ่งเห็ดจ้ำแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย อาหารเฮาก็ว่าสิเฮ็ดหมูกระทะก็บ่มีงบพี่น้องเอ้ย ก็เลยกินเท่าที่มีเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ดีใจแล้วนะ ได้เค้กก้อนหนึ่งก็ได้ ต้องขอบคุณบ่าวดาวบ้านนาจ้า
ลงทุนแต่ 60,000 บ่ได้พี่น้อง
ลงทุน 60,000 กีบเพื่อซื้อเค้กวันเกิดให้นะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้บ่
ถอกเบิดกระเป๋า ยืม
เทหมดกระเป๋า
ขอน้องน้ำอีก 10,000 กีบ ขอน้องน้ำอีก 10,000
แม่น ยังบ่พอเขาเนาะ เค้กก้อนน้อยน่ะประมาณ 35 แม่นบ่ แล้วก็ก้อนใหญ่ส่ำของเฮานั่น 60 บ่ ก้อน 60 เนาะพี่น้อง
บ่มีช็อกโกแลตหลาย
แบบมันก็สิแพงกว่ากันเนาะ อันนั้นสิเป็นแบบครีมๆ ซื่อๆ หั้นนะ แต่ก็แซ่บพี่น้อง แซ่บ แมงกะเบื้อประดับเถียงนาจ้า สีสันสดสวยเลย งาม
มาให้โชคบ่
มาให้โชคให้ลาภบ่น้อ มื้ออื่นเลขลาวเด้อ มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นเด้อ ออก 99 บ่แม่นออกไปแล้วบ่จ้า
ขึ้นว่านออกแล้ว
โอ้ย มาให้โชค มาให้โชค
96
บิน บิน บิน
จุดนี้มันต้องออก 99 แน่นอน มันบ่ถิ่มเลข 9 พี่น้อง เพราะว่าเลข 9 มันออกที่ก่อนๆ นะ สามโตเลย 9996 จุดนี้มันต้อง 99 แม่นบ่
โอ้โห เต้นระบำให้เบิ่งอีก เอ้า
แม่นแหละขนาดนั้น
ยังจับอีกได้บ่อนเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
บินไปบินมาก็มาจับอีกบ่อนเก่า
แมงมามาบอก
มาบอกเฒ่าแม่พี่น้อง มาเกาะ เกาะอิหยังเกาะ
ก็บ้า บ้าแล้ว
เกาะบ่า เอามาจับโทรศัพท์อีกได้ ไปแล้ว
เออ
บ่แม่นเด็กสิเอา
แม่นแม่นแม่น
มึงบ่เนาะ มื้ออื่นพี่น้องรอลุ้นนำกัน เอา เฮามีลุ้น <laughs> หวยอีกแล้วแม่นบ่นี่หึ
ลุ้นหวยพี่น้อง มีคลิปลุ้นหวยมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อก็พอได้ลุ้น มันน้องบ่ได้เล่นหลายดอก
แม่น
มันบ่ซื้อก็
30 40 กว่ากันไป
ชีวิตก็บ่ได้
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ่มีสีสันแม่นบ่
ลุ้นเป็นปกติพี่น้อง ไผบ่ลุ้นหวยก็แสดงว่าผู้นั้นถือว่าดีสุดๆ แหละ ทุกคนก็เล่นแหละ
ทุกคนก็ต้องมีเสี่ยงโชคแม่นบ่พี่น้อง เสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันบ้างเล็กน้อยเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้แบบซื้อทุกงวดหรือว่าอิหยังก็บ่พี่น้อง แบบว่า
มีมะนาวอยู่ในตู้
คิดอยากซื้อจั่งซื้อหั้นนะ แบบว่าฝันหรือว่าอิหยังก็ตามพี่น้องจั่งซื้อ
เฮิงๆ เฮาก็ลุ้นเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
แม่น นี่แหละ เห็ดเฮาก็เรากำลังใส่หัวกระเทียม ไปเอามะนาวมาให้ก่อน บีบมะนาวลงไปอีก เอ้า มันบ่อยากส้มปานใดเนาะ เพราะว่าผักติ้วเฮาเก็บมาหลายมื้อเลย ก็เลยบ่เฮ็ดให้บ่อยากส้ม บีบมะนาวคั้นส้มไปเลย สีสัน ป๊าด กล่องเฮาคือเป็นตาแซ่บแท้เดี๋ยวนี้นะ คน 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 มาเด้อพี่น้อง บาดนี้เข้าสู่การกินได้เลย ป้าไปกินนำกันพี่น้อง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ไง
อาหารการกิน
นึ่งเห็ดแล้วก็ขั่วลาบปลาพี่น้อง
แม่น
มาเด้อกินข้าว
แล้ว
กินข้าวนำกัน
น้องหลีบ่กินน้ำจ้อย
น้องหลีบ่กิน อิ่มเค้ก
น้องหลีก็มากินเค้กวันเกิดแม่น้ำ
เขาอยู่ที่บ่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวแลงเด้อพี่น้อง
ข้าวแลงนำกัน
เด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มาเด้อ อาหารนี่ง่ายๆ ขนาด
ง่ายๆ แต่แซ่บ มีลาบปลานำเด้อ ลาบปลา ลาบปลาข่อ
ฮะ
โอ้ย ลาบปลาข่อ ชิมดูแซ่บอยู่บ่
ลาบปลาข่อก็เป็นบ่ ตาแต่ปลาขั่วบ่ หักกินเงินมือละ
อ้าว เราบ่เคยกินบ่
บ่เคยลาบจักเทื่อ เคยแต่กินอันป่นกินหยังกินแกง
แจ่วบ่ดาว ขึ้นสมองเลย มันความแม่นดิ มันบ่เทียมอะไรอะ
มันแซ่บ ไม่ใช่ว่ากระเทียม มันสีหอม
เจียวยิบหน่อย
กำลังเฮ็ดบ่
ลาบปลา
ก็จะไปอุ่นนะ ปลาเหนียวเลย ไม่ได้กิน
เออ กินแล้วก็ได้ ลุงกินกับพ่อกินอยู่ เอาขนาดเห็ดสมมาเนาะ
เราไม่เห็นอย่างน้อยเป็นฟอยล์
เก็บเป็นพลอย เป็นจบนะ ให้เสียงน้อยๆว่าที่ เสียงน้อย
สุปแป้งทอดใช่ปะ
บอก
สุปแป้งลงไปทอดกรอบ
FC บอกเกี่ยวว่า
รออีกเป็นถิดน้องเลย
เอาอีกทีหนึ่งบอก
จนวันบ่ทันออกก็ไม่เสียก็ ลองจอ
อืม มันก็บ่เสมอกันไปเนาะ ก็บ่เสมอกันหน่อย
อีกมื้ออื่นมาเฮือนจะได้เก็บเสียก็
อืม
เอาเก็บอยู่ที่ข้างเขาข้างข้ามบ่ ประมาณโลเลยวะ5-6 โลได้บ่
ได้อยู่เนาะ5 โล 6 โล
มันดอกใหญ่เนาะ เขาเหยียบเบิดแล้วบ่เนาะ
จับเลยครับ
ยังบ่เลย
ยังอยู่เนาะ
เขาทำเหมือนให้เก็บอยู่
ออกร้านเฉยๆแหละ
มันฟังคือกันบ่
แม่น
ไม่ได้ก็ต่อไปก็ออกมามันเยี่ยมบ่
ก็ออกอยู่
ต่อไปมาจะออกพร้อมกัน
อืม เขาสิไม่ได้เก็บแบบพร้อมกันเนาะมัน
เสียงจ้ะ
อยากกินเผ็ดกันบ่
ไอ้เทียนมาจุดเลยจุดเลยไม่ใช่ว่า
อืมยังไม่เห็น
ไอ้เพื่อดินไพ่นะ
เราบ่ฟัง
เฮ้ยแพงหน่อยที่หนึ่งเลยหอย
เป็นไพ่นะ
อืม ใส่จนมันจะไหมหัว ใส่ถึงกลางหมุงบัด
ยังครับ
หมายหมุงไปครึ่งหนึ่งจึ้งมา โอ้ย
เนี่ยให้มันเกลี้ยงแค่น้อย สูตรมุ่งมันใหม่
มึงอะความอยู่
หักจูด
มันเทียมมันหาสูงมันบอกว่าข้อสิไหมแต่เทียมมันลงต่ำมาติไหม
จะทำงานอยู่บ้าน พวกชาย บักน้อยนะมันจูดอันหยา ไข่ใหม่
อืม
เจ้าก็ห้องแซวๆถ้าก็ลูกก็อาบน้ำ
ไปทำงานอย่างอยู่โคกลาง
ทำงานคนบ้านตะกี้
อืมไปทำงานโคกลาง
เช้ามันก็ร้อย
ก็35 บาท
วันละ35 บาทพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเป็นสาวหน่อยผม ใบแปดกับมือเงินช่อง300
จะพันกีบต่อขวมาฝากเอา
ฮะ
เงินจะทำร้อย
ไปซื้อโอก็ยังได้เด้โอน ไปทำงานนะคะโอเงินนะ เงิน300มาไปซื้อ จะเป็นเช้านะคะ
อืม
แต่โอจะคิดมันดี
อืม
แบบมันดี
กูเหมือนหรอก
เมื่อให้ลอกก็ฮะ น้ำขยะเฉยๆเมื่อนี่มันอยากลอกมันดีมันรุ่นตะกี้เพิ่น มันเบาของแท้
ก็คืออิหยังก็ดีพี่น้องเอ้ย หยุดเอ้ยบ่กินข้าวบ่ลี
นี่พี่น้องจะยักปีแหละ
แต่เป็นสาวหน่อยนี่ก็ย่างไปชื่ออยู่บ้านครัวพุ่น
ผมไม่กินข้าวอ่ะ
หิวแล้วบัด
ล้างมือไว้
มาแม่
ติดดังแล้วก็บ่อยากกินหยัง
อืม
มาเธอนอนเด้อเธอสิหิว
อืม
มาตอนดึกเธอจะแจ้ง
รู้มันจะเขาก็เกลือแล้ว
นี่พาฉันมือ นั่งข้างไร
ยังหึงก็ได้อืมยังยัง
เสร็จแล้วมือเอาแพ้เนี่ย
เสร็จแล้ว อ่า ข้าวเย็นพี่น้องเอ้ยข้าวฮอต ข้าวมันเหนียวอยู่นะ
ยืดเด้อลาบ วัดปลา ลาบทั่ว
ยังไม่รู้หนึ่งเฮ็ดนะ แซ่บอยู่ อืม แซ่บยัง
จื้อเนาะ มือกินเช็คก็เพิ่นจื้อเนาะ
หืม
เอาเขาได้อย่างจิ๋วดิ้งหน่อย
จาก
เออ
จาก นวดลีลืมแล้วว่าบ่มาคำ แล้วเราไปสักพักหนึ่งเห็นแรง
คอยเลย
ใจจ่อยมา
ย่างไปย่างมาแบบ เพราะอ้าว
มันเรียกมากันเลยอ้าวงงอ้าวมันคือมาละคำมัน
อืม
แล้วแพ้กันเนี่ยคือเค้กไม่เขา จือ
เอาแล้วจังหวะ
พอวันที่หนึ่งก็เลยจือไว้นิดหน่อยก็ได้
เราจะได้รักเป่ากันสามคนอยู่
เขาอีแม่มก็จื้อเนาะ
ดีไปบอกว่าจ้ะ
เขาจือบ่นะ
มันก็ลืมเหมือนเนาะ ไอ้บิ
อย่างว่าเงินคะ นี่จึงออกมายังว่า
อืมอืม
และฮะโอ้ยเปล่าเก็บฮะ
ให้พระถาม
โอ้ยมืดมันเกิดเออนับบ่เนี่ย
อืม
เออเขาลืมแล้ว
เขาลืมเลย
อืม อยู่ได้ต้องเรียนต้องเลย
เขาห้างเข่งฝืนมาถามน้ำนะคะ
อืม
อีกหน่อยอ่ะ
อาหารเพิ่นละ
อืม
อืม
ห้ามท่านอาบได้คนเลย
ไปบ่ไหม
อืม
ไปเงินละ
อืม เพิ่นสิหนาวแล้วบัดนี้ ก็ค่อยสิหาสิเพิ่น จะเล่นเนย อีนี่มันบ่หนาวแล้วแม่มันใหญ่
ปลาคำพองไม่ยอมเพิ่นที่สินะ
ได้ไหมต้องจุกไหม กินบ่ แม่นบ่
งงนะ
เฮ็ด
พังยัง
ยังนั้น
อืม นี่ได้จัง
ข้าวเชียงนังผม
นี่ได้จังมึง
เมื่อนี้มือตุกงาน
แรกมึงนางตอนเด็กกับชุ
เออมันเบิ่งนะ ถ้ากูไปจากเบิ่งกูก็นอนรับไปแล้วมันก็เบิ่ง นี่บ่มื้อน่ะรับเคย
แล้วก็มา
มื้อเบิ่งนางไปจ้างเพิ่นน่ะนางยังก็นี่
หืม
นางยังก็หาเบิ่ง
ยามีชุดขึ้นหรือว่า
จะมีเสือคืนน่ะเบิ่งจน
อืม
จบมื้อหนึ่ง
แต่ทีนี้บ่ได้มานอนได้เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้นอน นอนบ้าน
เจอมีน้ำไหนให้วงนะ
อืม
ไม่ใช่
นางวันเช้าหนีก็หักบอกค่ะ
นี่ไม่ใช่
ฮะ
มันก็เบิ่งใช่ป่ะ
เพื่อนอี
อืม
เป็นมิว
สบายดีพี่น้อง
น้องดิกินทีหลัง
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย